โอเค
โอ้เก่งมากจึ้ง
ของจริง
ไปมะ
ป่ะ
ไปเลยค่ะอ่ะ
เริ่มเลยนะคะ
ค่ะวันนี้ค่ะ
ค่ะก่อนอื่นขอบคุณนะคะ
ขอไฟสีขาวเลยค่ะห้ามเลื่อนไปเลื่อนไฟเลยค่ะ
เออเห็นไหมล่ะ
ขาลูก
ดูแลดีกว่าโอ้ดูแลดีกว่าโอ้
ฟ้า มาแบบ คนโอ้ แสงม่วง ขอไฟสีขาวตลอดสัมภาษณ์เลยค่ะ
อ่ะระหว่างนี้ถ่ายรูป
อ่ะโอเคได้แล้วค่ะโอเคเริ่มเลยนะคะโอเคค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะทุกท่านที่มาร่วมงานนะคะ วันนี้ก็เป็นงานเปิดตัวสินค้าใหม่ของ Neutrogena นะคะ Neutrogena Visible Repair นะคะ จบเรื่องหน้านอยลดริ้วรอยใน 7 วันนะคะ ก็วันนี้มีโอกาสได้เชิญทั้งคุณพลอย แล้วก็คุณฟิล์มมาช่วยกันแชร์ การเคล็ดลับการดูแลผิวหน้าที่ถูกต้องนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยทางแบรนด์ก็ดีใจมาก เพราะว่าวันนี้เราลั่นกองรบนะคะ เปิดตัวสินค้าใหม่ Neutrogena Visible Repair เป็นสินค้าใน line anti aging ของเรานะคะ ซึ่งเราเนี่ย Neutrogena เป็นแบรนด์อันดับหนึ่งจากสหรัฐอเมริกานะคะ ก็นำลายสินค้านี้มา launch เป็นครั้งแรกในประเทศไทยนะคะ ก็ขอฝากสินค้านี้ด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้เรามี launch event ยิ่งใหญ่ แล้วก็จะตั้งอยู่ที่ลานอีเดนเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ ตั้งแต่วันนี้นะคะ 23 พฤษภาคมถึงวันที่ 26 พฤษภาคมนะคะ ก็แวะเวียนมาร่วมรายการดูได้นะคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆค่ะ
อย่างตัวนี้มีนวัตกรรมพิเศษยังไงบ้าง
สำหรับสินค้านี้นะคะ Neutrogena Visible Repair ก็มี ตัวชูโรงคือ Retinol นะคะ ซึ่งอย่างที่ทุกท่านทราบ Retinol เนี่ยก็เป็นสารที่ effective มากในการลดริ้วรอยนะคะ นอกจาก Retinol แล้วก็เป็น Dual Action นะคะ มี Anti Oxidant นะคะ ซึ่งก็จะช่วยนอกจากลดริ้วรอยแล้วก็จะทำให้ป้องกันการเกิดริ้วรอยใหม่ได้ด้วยนะคะ นอกจากนั้นแล้วก็ยังมี soothing ingredient ต่างๆ มากมายนะคะ เป็น comfort complex นะคะ ที่ช่วยไม่ให้เกิดการระคายเคือง ซึ่งทั้งคุณพลอยคุณปีเมื่อสักครู่นี้ก็มีการพูดกันเหมือนกันว่าเราก็นอยกลัวว่าเวลาเราใช้ผลิตภัณฑ์เหล่านี้จะแพ้นะคะ ใช่ทีนี้ไม่ต้องนอยแล้วใช้ได้ทุกวันเลยนะคะ
ค่ะ เหมาะกับวัยไหนอายุเท่าไหร่หรือว่าใช้ได้
จริงๆใช้ได้หมดทั้งคุณฟิล์มก็ใช้ได้ คุณพลอยก็ใช้ได้นะคะ แล้วก็จริงๆตั้งแต่วัยอย่าง 20 ปลายๆ30 ต้นๆ ก็เริ่มใช้ได้แล้วนะคะ ดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้ได้เลยค่ะ
พี่พลอยค่ะถึงเคล็ดลับการดูแลผิวในวัยเลข4
ไม่ต้องขอโทษค่ะวันนี้พอยอมรับแต่ว่าไม่ยอมแพ้นะคะ
ไม่เป็นไรค่ะเราไปด้วยกันค่ะ
เพราะว่ายังเด็กเพราะว่าพยายาม
เราหน้าอมตะ
เราหน้าเราเนี่ยแพงที่กระเป๋า Hermes ค่ะเพราะว่าเราบำรุงเยอะเราดูแลเขาเยอะก็คือเรื่องเคล็ดลับก็คือเป็นเรื่องของความสม่ำเสมอเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่แบบว่ามีคุณภาพนะคะแล้วก็มีวินัยในการดูแลตัวเองเพราะว่าบางคนก็แบบจะแบบโอ๊ยไม่ทาครีมขี้เกียจทาเดี๋ยวทาบ้างไม่ทาบ้างเดี๋ยวไม่ดูแลตัวเองหรือว่าแบบอะไรเงี้ยมันก็หลายๆอย่างการดูแลเรื่องผิวมีการนอนก็พอออกกำลังกายด้วยอาหารที่คุณกินรวมถึงที่สำคัญที่สุดคือครีมตัวนี้ด้วยค่ะเราก็เลือกผลิตภัณฑ์ที่แบบว่าได้รับการยอมรับจากทั่วโลกและมีคุณภาพที่ดี
ไอ
ทาทุกวันค่ะนี่เขาเคลมแล้วนะคะ7 วันเห็นผล
ใช่ค่ะ เดี๋ยวฝากกลับไปทานบ้านนะคะ
เร็วยิ่งกว่าสวดมนต์ค่ะสวดมนต์ขอพระบอกพระขอให้หนูสวยขึ้นหน่อยค่ะ7 วันท่านยังไม่ให้เลยแต่นี่ทาปุ๊บ7 วันเขาให้เลยเห็นผลเลยค่ะ
น้องฟิล์มค่ะ
เป็นผู้ชายก็ต้องดูแลตัวเองเหมือนกัน
ครับ ใช่ครับเพราะว่ามันหมดยุคแล้วที่ผู้ชายจะปล่อยปละละเลยผิวหน้าตัวเองผมว่ามันเป็น เขาเรียกว่าอะไร first impression เป็นอะไรที่สำคัญมากฉะนั้นเราต้องดูแลตั้งแต่ริ้วรอยยังไม่ขึ้นแล้วถ้าเริ่มขึ้นแล้วเราก็ต้องลบ หรือลดเลือนริ้วรอยภายใน7วันด้วย Neutrogena Visible Repair ครับ
แต่ว่าเราก็คือให้ความสำคัญกับเรื่องนี้
ใช่ครับเพราะว่าผมเข้าเลข3แล้วผมเริ่มมีแล้วเหมือนกัน ผมเริ่มมีแล้วผมนอย มันก็ต้องดูแลตัวเองมากขึ้นและที่สำคัญมันคืออย่างผมรู้สึกว่า Neutrogena Visible Repair เนี่ยทำมาตอบโจทย์ในเรื่องของการคนที่ชอบดูแลตัวเองผมเพราะว่ามันสามารถทาได้ทุกวันและไม่แพ้
ฝาก สำหรับคนที่สนใจเลยค่ะ
สำหรับคนที่สนใจนะคะ สามารถหาซื้อได้แล้วนะคะ วันนี้ทางที่วัตสันนะคะ แล้วก็ช่องทางออนไลน์นะคะ Shopee Lazada แล้วก็ TikTok Shop ของ Neutrogena ได้เลยนะคะ ฝาก Neutrogena Visible Repair จบเรื่องหน้านอยลดริ้วรอยใน 7 วันด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ